ดวงใครเฮงมีโชคลาภมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาในคลิปเด็ดๆนะคะเหมือนเดิมดวงใครเฮงมีโชคลาภ ประจำงวดที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเป็นเดือนส่งท้ายปีค่ะพี่น้องค่ะเนาะมาดูกันในคลิปนี้นะคะพี่น้องหลายท่านรวมถึงป้าหมอนะคะก็มีความหวังว่าเราจะมีโชคมีลาภส่งท้ายปีหน่อยดีไหมเนาะขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งที่นับถือองค์เทพทั้งหมดนะคะอ่าขอหน่อยนะคะส่งท้ายปีเราจะได้มีทุนมีรอนนะคะได้ฉลองปีใหม่กันบางท่านก็มีภาระมีค่าใช้จ่ายนะคะขอจากโชคลาภนี่แหละนะคะได้ทำบุญทำกุศลด้วยนะคะและก็ในงวดก่อนหน้านี้เลขหน้าไพ่นะคะเข้าให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะวันเกิดเดียวเที่ยวนี้พี่น้องรับฟังรับชมต่อเลยเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจนะคะคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดแชร์หน่อยนึงนะคะคลิปติดๆมาแล้วนะคะอ่ายึดเป็นแนวทางได้นะคะแล้วก็พี่น้องท่านไหนนะคะที่ต้องการนะคะแนวทางตัวเลขรัฐบาลนะคะจะเป็นรายวันเลขรายวันก็ตามเนาะทัก ไอ ดี ไลน์มาเนาะขอบคุณป้าแดงและก็คุณป้าหมอนะคะเที่ยวนี้นะคะดูว่าเอ่อป้าแดงมุ่งมั่นตั้งใจมากนะในแนวทางตัวเลขรัฐบาลเนาะอยากให้พี่น้องมีโชคมีลาภตัวเลขเข้านั่นเองค่ะ และก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูโชคลาภนะก่อนวันหวยออกนะโปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ายังคงมีอยู่นะคะและเที่ยวนี้แถม เลขนะคะอ่ารัฐบาลนะคะแถมเลขรัฐบาลเป็นแนวทางด้วยนะคะพี่น้องท่านไหนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วประสงค์ที่จะดูดวงส่วนตัวในตัวเลขแนวทางส่วนตัวประจำงวดที่หนึ่งธันวาคมก็เชิญทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะโดยเฉพาะวันนี้ใครได้ฟังก็ทักมาได้เลยนะวันอาทิตย์เนาะป้าหมอมีคิวว่างอยู่นะคะอ่าเอาอย่างนั้นกันค่ะเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะเรามาทำนายดวงกันเลยนะคะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นนะคะจะต้องนะประมาณไหนเที่ยวนี้มีโชคมีลาภเข้ามาทางไหนบ้างนะคะขอครูบาอาจารย์นะคะอ่าทุกท่านเนี่ยนะที่นับถือนี่ขอส่งผลนะคะอ่าบุญกุศลที่ทำมาให้พี่น้องนะคะทั้งแปดวันเกิดเนี่ยมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างเนาะแล้วก็ให้ไพ่ชี้แนวทางออกมาชัดเจนนะคะเอาอย่างนั้นกันเนาะถ้าไพ่ชี้มาบอกว่างวดนี้อย่าหนักเราก็น่าจะไม่หนักนะน่าจะเบานะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นกันค่ะอ่ามาดูกันเลยนะคะขออนุญาตจับไพ่แทน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันขึ้นไพ่เหรียญนะคะพี่น้องค่ะเนาะขึ้นไพ่เหรียญนะคะอ่า ขึ้นไพ่เหรียญนั้นก็คือน่าจะเด่นนะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของเงินเครดิตมากกว่านะคะนี่อย่างนี้ตัวตนแต่ก็มีเงินเข้ามาแน่นะคะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะใบที่สองมาแล้วนะคะคือเหมาะกับการเสี่ยง <laughs> นะคะเหมาะกับการเสี่ยงค่ะเนาะเดวิลแต่อย่าเกิดการลุ่มหลงมัวเมานะคะอีกทางหนึ่งก็คือเขาบอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะถ้าจะเด่นมากก็น่าจะมาจากกิจการการงานของเราเป็นหลักๆค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนี่อย่างนี้นะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะเราได้ตังค์แน่นอนนะว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่า นะคะก็ดูดูโอเคอยู่นะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ของพี่น้องวันอาทิตย์นี่นะคะนี่นะคะโดยเฉพาะไพ่ใบสุดท้าย The Emperor นะคะสำหรับ The Emperor นั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าพี่น้องวันอาทิตย์เที่ยวนี้ขอให้ดีค่ะนะขอครูบาอาจารย์ขอพระภูมิเจ้าที่นะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือได้เลยนะคะมีความรู้สึกว่าท่านจะอำนวยอวยพรให้อยู่นะขึ้นจักรพรรดิเนี่ยนะคะไพ่ตัวใหญ่นะคะไพ่ใหญ่สามใบอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะอ่ามาดู guideline กันนะคะหนึ่งนะคะมาจากนะตัวเลขนะเอ่อมาจากพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะคะครูบาอาจารย์นะคะบรรพบุรุษของพี่น้องวันอาทิตย์ก็ได้นะคะดูว่าจะอำนวยอวยพรราคาเที่ยวนี้ขอนะคะพี่น้องขานะพี่น้องวันอาทิตย์ขาขอเนาะอ่ะมีโอกาสนะคะมีโอกาสได้ค่ากับข้าวราคาพี่น้องขานะเที่ยวนี้พี่น้องวันอาทิตย์เนาะป้าหมอถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะดีดีงามพระรามแปดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขาป้าหมอจุดธูปนะคะปู่พญานาคให้ด้วยนะคะประเดี๋ยวนะคะอ่าชมให้จบนะคะแล้วดูว่านะคะเดี๋ยวป้าหมอจะซูมท้ายคลิปเนาะว่าเอ่อตัวเลขท่านให้อะไรกับพี่น้องในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์เที่ยวนี้นะคะนี่เป็นแบบนี้กัน guideline guideline เดียวนะคะอ่าขอจากบรรพบุรุษขอจากพระภูมิเจ้าที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องวันอาทิตย์นับถือนะคะท่านจะให้ราคาเที่ยวนี้นะคะอืม แล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋าเนาะอ่ะเลขอะไรมีเลขหกนะคะมีหนึ่งห้าค่ะแล้วก็เลขแปดค่ะเนาะสี่ตัวเลขนะคะมีหกนะหนึ่งห้าแล้วก็เลขแปดค่ะพี่น้องค่ะเอาละขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆเลยค่ะเที่ยวนี้นะไพ่สวยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอ่านะเสร็จไปแล้วหนึ่งวันเกิดมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเสียงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาแล้วค่ะใบแรกเอาละนะคะขึ้นราชินีละนะถามว่าไพ่ใบนี้โชคลาภได้ไหมก็ได้อยู่นะคะได้อยู่เนาะอ่าโอเคเลยนะคะแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะมาใบที่สองนะ แล้วก็นะคะใบที่สามก็คือห้าไม้เท้านะคะนี่เราดูเฉพาะเรื่องโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งเท่านั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะตั้งใจฟังให้ดีเอาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นะคะอ่าแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะอ่ะอนุญาตให้เสียงได้ค่ะอนุญาตให้เสียงได้นะคะพี่น้องวันจันทร์เที่ยวนี้นะ guideline ว่ายังไงคะ guideline บอกว่าอย่าหลายตัวค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ <laughs> เอออย่าหลายตัวค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาตัวเด็ดๆสักตัวสองตัวนะพอนี่ว่าอย่างนี้นะคะเด็ดเด็ดเด็ดสักตัวสองตัวพอค่ะพี่น้องค่ะนะนี่อย่าเยอะตัวเอาว่างั้นแต่มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาละนะคะและก็เอ่อ ตัวเลขนำโชคมามาจากไหนเที่ยวนี้นะคะ guideline เดียวค่ะเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะนะอาจจะเป็นเลขอายุก็ได้นะคะอืมเป็นเลขอายุก็ได้นะคะเอ่อเป็นเลขเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์นะเที่ยวนี้นะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าสี่ค่ะสามหนึ่งห้าสี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้พี่น้องวันจันทร์เฮงๆค่ะใครต้องการเลขปู่นะคะปู่พญานาคเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะป้าหมอจะซูมให้นะคะอืมว่าอย่างนั้นค่ะ ขอให้พี่น้องวันจันทร์เฮงๆค่ะ อ่าเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารมาแล้วนะคะมาแล้วพี่น้องวันอังคารนะคะสามไม้เท้าไพ่ตัวตนขึ้นนะคะอ่าก็อ่าเก้าเหรียญมาอยู่ที่พี่น้องวันอังคารตบมือให้ค่ะพี่น้องวันอังคารหน่อยนะคะมีโชคมีลาภมีเงินสดเข้ามือจริงๆด้วยนะคะพี่น้องขาเนาะดีมากดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะคะอ่าแล้วก็แปดดาบนะ แปดดาบขึ้นนะเดี๋ยวจะทำนายให้ฟังนะคะว่าพี่น้องวันอังคารนะจะต้องปรับเรื่องอะไรบ้างนะคะอืมและก็สุดท้ายก็คือราชินีนะคะถือไม้เท้าไพ่สวยอยู่มีไพ่เหรียญนะคะแต่เด่นในเรื่องของนะคะลักษณะการงานนะอ่าการงานนะติดต่อเจรจานะคะอ่าติดต่อเจรจาขายของมีออเดอร์เข้ามานะอ่าจะได้เงินสดเข้ามานะคะส่วนในเรื่องโชคลาภก็ได้อยู่นะคะแต่ guideline บอกว่าอย่ารัดตัวเองก็คืออย่าเยอะนี่อย่าเยอะนะคะก็คือให้ประมาณตนด้วยนะคะให้ประมาณตนด้วยเนี่ยติดดาบเนาะแล้วก็ถ้าจะเสี่ยงจะซื้อก็ย้ำเน้นนะคะหวยรัฐบาลนะอ่าหวยรัฐบาลอ่าย้ำเน้นนะคะลอตเตอรี่นะแต่ซื้อสินเชื่อและอย่างนี้ติดกับนะคะก็คือหมายความว่าซื้อนะคะเชื่อแล้วก็นะคะอ่าเงินเยอะไปอย่างนี้นะคะเออถ้าสมมติว่าซื้อแล้วค้างก็ก่อนหน้านี้อ่ะก็ลำบากอีกนะคะอืมของอืมเก่าก็ยังไม่ได้ใช้ของใหม่จะซื้อต่อนี่ก็ต้องมีเงินสดราคาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะแพทย์อะฉะนั้นแล้วไกด์ไลน์เดียวก็คืออย่าเยอะนะซื้อถ้านะคะคนจะมีโชคลาภ ถ้าจะมีนะคะ ถ้าจะมีโชคลาภนะคะเออถ้าจะมีโชคลาภนะคะก็คือหมายความว่า ซื้อสักตัวสองตัวคนมันมีดวงจะถูกก็ถูกนั่นเลยค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารค่ะเนาะเออในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้นะคะก็คือให้พี่น้องวันอังคารอย่าซื้อเยอะตัวนั่นเองค่ะ อ่ะแต่เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเลขนำโชคนะคะมาจากมีคนส่งข่าวนะคะนี่นะมาจากทางลงทางไลน์นะอย่างนี้นะคะแล้วก็มาจาก อ่าบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะแวดล้อมของพี่น้องวันอังคารเองค่ะอันนี้นะ guideline guideline นะคะพี่น้องวันอังคาร แล้วก็เลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอังคารเลขอะไรคะเที่ยวนี้เนาะมีเลขสามเก้านะคะแล้วก็แปดสี่ สามเก้า แปดสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันบ้างนะคะอืมในงวดต่อไปนี้เสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอ้าวขึ้นไพ่พระนะคะอ่าให้มีเอ่อเขาเรียกว่าอย่าเกิดความโลภมีสติสตินะคะปัญญาก็จะเกิดนะคะมีลางสังหรณ์แม่นๆนะคะอืมได้อยู่นะคะขึ้นไพ่ถ้วยคู่มีโอกาสนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเที่ยวนี้นะมีโอกาสได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆนะคะพี่น้องค่ะนะก็คือได้เงินนั่นเองนะคะอ้าแปดเหรียญอีกต่างหากนะคะฉะนั้นอนุญาตให้เสี่ยงได้พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเที่ยวนี้เนาะแล้วก็ย้ำเน้นก็บอกว่าได้มาจากโปรเจกต์งานได้มาจากลูกค้าได้มาจากคนรักนะแต่ได้เงินแน่นะพี่น้องวันพุธกลางวันนะเที่ยวนี้ได้เงินแน่นะคะอืม Chariot อีกต่างหากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะโปรเจกต์งานเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าเป็นหลักนะคะอืม ฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเสี่ยง ก็ไม่ได้ว่านะคะก็คือมีไพ่เหรียญอยู่นะคะมีโอกาสเหมือนกันเนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเที่ยวนี้แล้วก็ guideline นะเลขนำโชคมาจากไหนนะมาจากเลขคู่รักคนรักของเรานะ guideline เนาะแล้วก็เลขนะคะรถคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเที่ยวนี้นะอันนี้เป็น guideline ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้าสองแปดเจ็ดเนาะห้าสองแปดเจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะสวยเนาะไพ่สวยเนาะเที่ยวนี้พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเอาละค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนลันล้าอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเที่ยวนี้งวดนี้ อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะฮะแล้วก็กำลังคำนวณคำนวณนะคะกำลังคิดฝันนะคะว่าเอ้ยอยากจะได้รางวัลใหญ่ๆนะคะอยากจะมีเงินเข้ามือนะคะ สินพิเศษแรงๆนะคะขึ้นราชินีพระจันทร์อีกต่างหากนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่ะไพ่แบบนี้สบายๆนะคะอ่ะสบายๆนะคะอืมได้อยู่นะคะอ่ะทีนี้ guideline ไพ่ยิปซีบอกว่าถ้าได้แล้วเนี่ยนะคะเออพี่น้องวันพุธกลางคืนจะต้องทำแบบไหนนะก็คือหนึ่งต้องมีการคำนวณนะคะคำนวณนะลงทุนไปเข้านี่ซื้อกี่ตัวซื้อตัวไหนบ้างถูกแล้วนะอย่าให้เป็นตาช่างนะ <laughs> นะคะนี่ guideline ก็บอกมาเป็นแบบนี้อย่าให้เป็นตาช่างนะแล้วก็อย่าเกิดความโลภนะแล้วก็อย่าหลายตัวนะคะนี่ guideline ก็บอกแบบนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ เลขนำโชคมาจากไหนล่ะถามอ่ะเนาะ guideline นะเป็น guideline นะคะพี่น้องค่ะเนาะมาจากความฝัน sense พิเศษของเรานั่นแหละและมาจากการคำนวณของเราเองนะสูตรเสิร์ชของเรานั่นแหละนะคะเราดูดูเข้านะคะเออว่าเป็นแบบไหนเนาะอ่ารู้สึกว่าจะ sense พิเศษในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องวันพุธกลางคืนค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่เนาะแล้วก็เที่ยวนี้เลขหน้าไพ่นะหรือเลขคุณป้าแดงนะขึ้นนะลองดูนะคะอ่าใครที่ต้องการเลขของคุณป้าแดงก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะนี่นี้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่หมอดูด้วยนะคะฉะนั้นแล้วก็ใครสนใจก็ทักมาก็แล้วกันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะอ่ะมาดูคราวนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขศูนย์เจ็ดสองหนึ่งค่ะศูนย์เจ็ดสองหนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะเที่ยวนี้นะคะอือนะคะไพ่นะเข้มข้นมากเลยนะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าเออให้เป็นสมถะสมดุลนะอย่าเยอะอย่าเยอะนะคะฮ่าว่าอย่างนั้นนะพระฤาษีเตือน นะอย่าเกิดความโลภนะคะแล้วก็ขึ้นสองไม้เท้านะคะเออการเงินจะได้มานี่ก็น่าจะได้มาจากลูกค้าเป็นหลักนะคะหุ้นส่วนนะคะอ่าแล้วก็เดริสนะคะนี่ขึ้นแบบนี้ถ้าหยุดสักงวดหนึ่งก็จะดีไม่ว่านะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ห้าดาบอีกต่างหากเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะไม่ได้เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเด่นในเรื่องของการเอ่องานเป็นหลักนะคะการงานเป็นหลักเด่นในเรื่องของลูกค้าเป็นหลักนะคะขายสินค้าได้แน่ในวันนั้นนะมีโปรเจกต์มีเอ่อมีโครงการนะคะ งานนะคะทำสำเร็จแล้วก็จะได้ตังค์นี่อย่างนี้เลยนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าหยุดสักงวดก็ดีแต่ก็บอกแล้วว่าดวงใครดวงมันค่ะนะคะและถ้าถามว่า guideline มาจากไหนนะคะเที่ยวนี้นะคะก็บอกว่า guideline ก็คือมาจากตัวเลขที่มีคนส่งข่าวมาจากออนไลน์นะคะนี่นะอาจจะเป็นตัวเลขของคุณป้าแดงก็ได้นะคะนี่เนาะใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาก็แล้วกันนะมีค่าครูไม่ไม่เยอะนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะเออร่วมกันทำบุญนั่นเองค่ะอ่าส่วนเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้นะคะเอ่อให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเลขอะไรมีเลขเก้า สองนะคะแล้วก็หนึ่ง สามค่ะเก้า สองนะคะแล้วก็หนึ่ง สามค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเออเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมพี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้นะคะ พี่น้องวันศุกร์ The Moon อยากจะถูกรางวัลอยากจะถูกหวยอยากจะถูกลอตเตอรี่จังคิดครุ่นคิดโอ้ยนะคะตัวตนขึ้น The Moon เลยนะคะแล้วก็เก้าดาบขึ้นอีกต่างหากนะคะอืมนะดูค่ะดูค่ะนะควรจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะเออนะเที่ยวนี้ก็ขึ้นราชาไม้เท้ายังไม่เจอเหรียญเลยใบสุดท้ายเป็นยังไงก็ยังเป็นสี่ไม้เท้าอยู่นะคะเออถามว่าจะเสี่ยงก็บอกเลยว่าดวงใครดวงมันแต่พี่น้องวันศุกร์ก็ไม่ได้เด่นมากมายนะคะและก็บอกว่าถ้าเกิดมุ่งมั่นตั้งใจมากเอาเป็นเอาตายนี่ก็จะไม่โอเคเลยนะคะหยุดสักงวดก็ได้ไม่ได้ว่านะคะถ้าไพ่แบบนี้นะ เพราะว่าเออ เงินก็จะได้มาจากงานเป็นหลักนะโปรเจกต์งานนี่นะคะนี่แล้วก็ถ้าเรานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอไม่สบายก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้เนาะดูว่าจะไม่เด่นนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่ะแต่ก็บอกเลยว่าดวงใครดวงมันดวงใครดวงมันนั่นเองค่ะนะคะอ่ะคราวนี้ถ้าถามว่า guideline มาจากไหนตัวเลขเนี่ยมาจากเลขที่บ้านอย่างเดียวอ่าอย่างอื่นไม่เด่นมาจากเลขที่บ้านอย่างเดียวค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะเนาะเลขที่บ้านของเรานั่นเองที่เราพักอยู่นะนะคะที่เราพักอยู่นั่นเองค่ะนะและถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งแปดเก้าสี่ หนึ่งแปดเก้าสี่ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะพี่น้องวันเสาร์มีโชคมีลาภหรือเปล่าดูกันนะคะป้าหมออยากให้พี่น้องวันเสาร์ถูกรางวัลจังนะคะพี่น้องวันเสาร์เออพี่น้องวันเสาร์นะคะตัวตนนะมีเงินหมุนเข้ามาแน่นะคะแต่ไม่รู้ว่าเงิน เงินจากไหนเอาว่างั้นนะแต่มีแน่นอนนะขึ้นสองเหรียญและก็ขึ้นสามดาบนะคะสามดาบนี่พี่น้องค่ะนะหยุดสักงวดก็ดีนะ <laughs> พี่น้องวันเสาร์แต่ยังเปิดไพ่ไม่หมดนะคะอ่ะ The Sun ได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะได้อยู่ค่ะเสี่ยงได้ค่ะอนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะ The Sun นะคะมีโชคมีลาภนะคะเข้ามาแบบ นะคะฟุกๆแล้วก็ราชาเหรียญอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะเนาะอนุญาตให้พี่น้องวันเสาร์เสี่ยงได้แล้วก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้รางวัลด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าขึ้นสามดาบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะขึ้นสามดาบ guideline บอกว่าหนึ่งระวังเลขอันอ่ะ สองระวังถูกแล้วนะอ่าเจ้ามือไม่จ่ายนะอ่าระวังผิดพลาดนะ สามอย่าฝากเพื่อนซื้อนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอ้ยนะแต่ว่าไพ่สวยนะคะพี่น้องค่ะนะเที่ยวนี้พี่น้องวันเสาร์เนาะเออเอานะจัดน้อยนึงนะคะแต่ดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะดูกำลังของตัวเองด้วยและก็ดูนะคะ ดูนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะดูว่าไง ดูว่าอืม guideline เนี่ยเที่ยวนี้ไพ่ยี่สิบสี่ชุดครูของคุณป้าหมอนี่ให้แนวทางไหนหนึ่งเป็นเลขเก่าที่พี่น้องเคยถูกว่างั้นเคยได้รับโชคลาภนั่นเองจะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสองเป็นตัวเลขเกี่ยวกับคนรักบุตรหลานนะคะเออคนรักบุตรหลานของเรานะคะเป็นผู้ให้โชคสอง guideline พอค่ะพี่น้องจ๋านะแล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้มีเลขสองสามนะคะแล้วก็หนึ่งเก้าสองสามหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเอาละค่ะนะยังไงแล้วนะคะอ่าป้าหมออยากจะบอกว่าทุกนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะเพราะนั้นเราต้องดูกำลังของตัวเองด้วยส่วนจุดธูปปู่นะคะพี่น้องค่ะนะซูมไปก็ไม่เห็นนะปู่ไม่ให้นะคะเที่ยวนี้นะปู่บอกว่านะคะปู่บอกว่าให้ตัวเลขหน้าไพ่แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะให้ตัวเลขหน้าไพ่ของดวงใครดวงมันแล้วนะคะเออหรือให้ตัวเลขของคุณป้าแดงนะถ้าดวงสมพงษ์กันก็มีโอกาสนะคะที่จะถูกนะคะฉะนั้นแล้วของปู่ไม่ต้องซูมเลยค่ะนะอ่าธูปแตกนั้นก็แสดงว่าปู่ไม่ให้นะคะพี่น้องค่ะเนาะปู่ค่อยให้เที่ยวหลังก็แล้วกันอ่าพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะบูชาธูปตัวเลขของคุณปู่นะคะปู่พญานาคเนาะก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะเผื่อว่านะคะท่านให้ดวงใครดวงมันนะคะเอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะอ่าขอให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดือนส่งท้ายปีนะคะให้มีโชคมีลาภให้ได้รางวัลใหญ่ๆนะคะให้เงินเข้ารัวๆหนักๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ให้เลิกจนสักทีหนึ่งค่ะนะแล้วก็รวยรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ